ปะผมยกตัวอย่างใกล้ตัวคุณแล้วกันนะครับคุณเป็นคนทำงานแล้วคุณจ่ายประกันสังคมถูกไหมคุณรู้ไหมครับว่าเงินประกันสังคมที่คุณส่งมาตั้งแต่มีกองทุนจนถึงวันนี้กี่บาทเคยรู้ปะตอนนี้มีมูลค่ารวมเกือบ สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาทแล้วนะครับใช่เงินหนึ่งกิโลเงินหนึ่งมัดเนี่ยเอามากองรวมกันเกือบสามล้านมัดแล้วครับแล้วมันก็มีข้าราชการบางกลุ่มนะผมไม่รู้ว่ากลุ่มไหนรวมไปถึงนักการเมืองผมก็ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนที่คุณไอ้รักชนกและสสพรรคประชาชนเข้ามาเปิดโปงว่ามันมีไอ้โม่งกลุ่มนี้นี่แหละคอยกัดกินเงินพวกคุณอยู่และสักวันหนึ่งถ้าเราไม่ห้ามปรามพวกนี้ระวังมันจะเจ๊งกองทุนพวกนี้ซึ่งมันเป็นสเกลระดับชาติแล้วครับ บางทีผมก็สงสัยเหมือนกันนะว่าประเทศไทยของเรานี่อยู่ใน tier ไหนเหรอครับอยู่ในประเทศที่พัฒนาแล้วหรือเราอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนาซึ่งได้ยินคำนี้มาตั้งแต่เด็กเลยนะครับหรือเรากำลังอยู่ในประเทศที่ไม่สมควรพัฒนาคุณว่าประเทศเราอยู่ใน tier ไหนตอนนี้วันนี้ผมได้ดูนะครับรายการของคุณสรยุทธ์ซึ่งเอาคุณไอซ์มาแล้วเจอกับคุณกันคุณกันโฟนอินเข้ามานะครับเขาสองคนก็ถามตอบในประเด็นที่หลายคนสงสัยแต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้ผมคิดว่าประเทศเรายังไม่สมควรพัฒนาและไม่ควรจะได้รับการพัฒนาเลยก็คือการที่คนในชาติไม่รู้จักแยกแยะเลยครับการที่คุณกันออกมาทำความดีให้สังคมในประเทศเราเนี่ยถือถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับคนคนหนึ่งจะบุกป่าฝ่าดงไปไปช่วยประเทศในสถานการณ์ที่มันคับขันในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรืออย่างชายแดนตอนนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องดีครับแต่เราลองมาคิดในมุมกลับไหมบางทีประเทศเราไม่จะไม่จำเป็นจะต้องพึ่งอย่างคนกันก็ได้ประเทศเราไม่จำเป็นจะต้องให้คนอย่างพี่บุ๋มปนัดดาหรือพี่บินบรรลือฤทธิ์ให้พวกเขาเหนื่อยถ้าสวัสดิการของรัฐเราดีจริงๆนะครับปราศจากการคอร์รัปชันกินสินบาทคาดสินบนและได้รับการปฏิบัติอย่างรวดเร็วและฉับไวครับและผมเสียใจมากที่คนกลุ่มหนึ่งในประเทศไทยเห็นไหมออกมาโพสต์ในอินเทอร์เน็ตเพียบเลยครับคอมเมนต์เหมือนคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างส่วนใหญ่จะเป็น เอฟ ซี คุณกันจอมพลังทั้งนั้นเลยครับบอกว่าไอ้รักชนกนี่มันทำอะไรเออเฮ้ยเป็นสสเนี่ยรู้สึกว่าเปลืองภาษีพวกกูเหลือเกินพวกมึงทำอะไรวะไปว่าพี่กันเขา <laughs> ช็อตนี้แหละที่ทำให้ผมรู้สึกว่าประเทศไทยมันไม่ควรได้รับการพัฒนาคุณรู้อะไรไหมครับสสพรรคประชาชนที่คุณไปตาหน้าเขาว่าเปลืองภาษีเนี่ยถ้าสสพรรคประชาชนเปลืองภาษีไอ้พรรคอื่นเนี่ยครับไม่สมควรที่กินเงินภาษีเลยแม้แต่บาทเดียวซะด้วยซ้ำไปเลี้ยงเสียเข้าสุขด้วยผมจะบอกอะไรให้คุณฟังนะคนที่ไปคอมเมนต์ด่าไอ้รักชนกหรือด่าพรรคประชาชนเนี่ยถึงคุณจะเกลียดผมเลยนะแต่อยากให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบก่อนเว้ยผมไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังกันจอมพลังกว่าเขาจะมีวันนี้เขาไปรู้จักใครอะไรยังไงนั้นผมไม่รู้นะครับแต่การที่คุณไปด่าพรรคประชาชนว่าเขาไม่ทำส้นตีนอะไรเลยคุณกำลังจะเป็นประชาชนที่โง่มากๆเพราะอะไรรู้ปะผมยกตัวอย่างใกล้ตัวคุณแล้วกันนะครับคุณเป็นคนทำงานแล้วคุณจ่ายประกันสังคมถูกไหมคุณรู้ไหมครับว่าเงินประกันสังคมที่คุณส่งมาตั้งแต่มีกองทุนจนถึงวันนี้กี่บาทเคยรู้ปะตอนนี้มีมูลค่ารวมเกือบ สอง จุดเจ็ด ล้านล้านบาทแล้วนะครับใช่เงินหนึ่งกิโลเงินหนึ่งมัดเนี่ยเอามากองรวมกันเกือบสามล้านมัดแล้วครับแล้วมันก็มีข้าราชการบางกลุ่มนะผมไม่รู้ว่ากลุ่มไหนรวมไปถึงนักการเมืองผมก็ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนที่คุณไอ้รักชนกและสสพรรคประชาชนเข้ามาเปิดโปงว่ามันมีไอ้โม่งกลุ่มนี้นี่แหละคอยกัดกินเงินพวกคุณอยู่และสักวันหนึ่งถ้าเราไม่ห้ามปรามพวกนี้ระวังมันจะเจ๊งกองทุนพวกนี้ซึ่งมันเป็นสเกลระดับชาติแล้วครับและอย่างตึกสกายนายที่ไปเปิดโปงและโดนรัฐมนตรีบางคนไล่ฟ้องอยู่นี่ครับเขาทำงานเสี่ยงเพื่อพวกคุณขนาดไหนแต่พวกคุณมองไม่เห็นจริงๆเหรอมึงมองไม่เห็นกันจริงๆเลยเหรอครับว่าเขาปกป้องผลประโยชน์ที่พวกมึงในสเกลใหญ่แค่ไหนแล้วก็พิมพ์ไปดิโอ้ยไม่มีประโยชน์สสพวกนี้ไม่เคยทำอะไรให้สังคมเลยก็เพราะวันๆพวกคุณเวลาไถ ติ๊กต็อก คุณก็ดูแต่หนังตลกเฮฮาดูแต่คลิปไร้สาระปัญญาอ่อนบางคนยังเข้ามาถามผมนะเฮียครับไอโฆษณาใน ติ๊กต็อก เนี่ยที่ว่าลง หนึ่งพัน ได้ปันผลวันละสามร้อยเขาจะจ่ายผมวันไหนเหรอผมเพิ่งลงทุนไปครับเฮีย <laughs> ที่อย่างนี้ละเชื่อเหรอพวกคุณลองสำรวจตัวเองไหมว่าพวกคุณคือประชากรใน tier ไหนในประเทศเราอย่าให้อคติมันมาบังทุกสิ่งทุกอย่างครับและไอ้คำที่ว่าสอสอไอ้พรรคประชาชนไอ้มันไม่ทำอะไรกูไม่เห็นมันจะทำอะไรเลยก็เพราะว่ามึงไม่ดูเขาไงวันๆไปเสพสื่ออย่างอื่นดูแต่เรื่องไร้สาระเข้าสมองเหตุบ้านการเมืองอยู่ใกล้ตัวเองกลับไม่เคยสนใจนี่แหละผมถึงบอกว่าประเทศไทยแม่งไม่ต้องการความเจริญและเป็นประเทศที่ไม่สมควรจะเจริญด้วยซ้ำไปครับตราบใดที่ประชาชนกลุ่มหนึ่งยังเสพสื่อโดยที่ไม่รู้จักเสพเอาแต่สื่อดีๆเข้าตัวและไม่รู้จักแยกแยะด้วยซ้ำไปครับว่าอะไรถูกหรืออะไรผิดคุณรู้ไหมถ้าไม่มีสสพรรคประชาชนนะนะป่านนี้ประเทศไทยเราอาจจะเป็นศูนย์กลางของสแกมเมอร์ซึ่งย้ายฐานจากเขมรเข้ามาอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ได้ครับและถ้าเมื่อไหร่ที่ประเทศเราเป็นศูนย์กลางของสแกมเมอร์วันนั้นต่างชาติก็จะมองประเทศไทยเราว่าด้อยพัฒนาโคตรด้อยโคตร เหมือนกับที่เราไปด่าเขมรอย่างทุกวันนี้ไงครับสสรังสิมันต์โรมโดนฟ้องพวกมึงไม่เห็นเลยเหรอหรือวันๆดูแต่ กับดูว่าไอ้แอปไหนมันจะมาแจกตังค์ไลฟ์สด ติ๊กต็อก อันไหนแจกรถแจกบ้านแจกทองกันนำเทเงินไปให้เขาหรือวันๆดูแต่แค่นี้ผมก็ได้แต่ภาวนาขอให้คนใน generation เนี้ยค่อยๆล้มหายตายจากลงไปน้องๆหนูๆที่มาเป็น generation ใหม่หนูต้องระวังไว้นะการรับข่าวสารครับมันจะเป็นตัวชี้วัดความเจริญของประเทศเราเลยว่าตกลงแล้วพลเมืองของประเทศไทยนั้นสมควรจะเป็นพลเมืองที่จะใฝ่หาความเจริญก้าวหน้าหรือจะดักดานแบบปัจจุบันนี้ไม่ต้องการความเจริญไอ้คนในรุ่นพี่เนี่ยก็คงไม่ได้หวังอะไรแล้วครับประเภทสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเดี๋ยวสักวันมันก็ตายส่วนน้องๆ generation ใหม่ที่เพิ่งถือกำเนิดมาบนโลกนี้พี่ฝากความหวังไว้กับน้องๆทุกคนนะครับหวังว่าน้องๆจะเป็นต้นกล้าที่ดีให้กับประเทศไทยเรา พี่เชื่อว่าวันหนึ่งพี่ยังไม่ทันตายไปพี่จะกลับมาเห็นประเทศไทยเรายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับเพราะไอ้พวกประชากรที่มัน ปล่อยพวกนี้มันไปเถอะครับน้องนะเชื่อพี่แล้วฝากไว้คิดครับว่าคลิปนี้ผมไม่กลัวทัวร์ลงด้วยอยากลงก็ลงไปครับเพราะผมพูดความจริงทั้งนั้นและสิ่งที่ผมจะสอนลูกหลานของผมในอนาคตในตระกูลผมต่อไปอย่างน้อยๆคุณจะต้องเป็นคนไทยที่มีคุณภาพที่สุดเท่าที่จะมีคุณภาพได้เพื่อให้ประเทศชาติเราเจริญต่อไปได้ในอนาคตนะครับแล้วคุณนะครับคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ว่าทำไมผมถึงมองเห็นประเทศเรามันจะเจริญยากในช่วงนี้สิบยี่สิบปีเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ดูใต้คลิปนี้อย่างสุภาพนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ